ถึงเมืองไทยจะเป็นเมืองร้อน แต่ก็มีลานน้ำแข็งที่เป็นลานมาตรฐานระดับสากลเอาไว้ใช้แข่งขันกีฬาฤดูหนาว หรือใครจะหนีร้อนมาพึ่งความเย็นที่นี่ก็น่าสนใจไม่น้อย ที่นี่คือลานน้ำแข็งไอซ์นาคาอารีนาเป็นหนึ่งลานน้ำแข็งในกรุงเทพที่ได้รับความนิยมทั้งสำหรับคนทั่วไปที่จะมาเล่นสเก็ตน้ำแข็งกันสนุกๆในวันพักผ่อน และนักกีฬาสเก็ตลีลา นักกีฬาเยาวชน hoggy ก็ใช้สนามนี้ในการฝึกซ้อมและแข่งขันเช่นกัน ในเมื่อมาถึงที่นี่แล้ว ก่อนจะไปลองสนามการกล้วยก็ขอใช้โอกาสนี้พูดคุยกับโค้ชชิน ซึ่งมีดีกรีเป็นแชมป์ระดับเอเชียและมากประสบการณ์ในวงการสเก็ตน้ำแข็งมาหลายปี เพื่อแนะนำและให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมเกี่ยวกับกีฬาชนิดนี้กันค่ะ แล้วตอนนี้นะคะกล้วยก็อยู่กับดีกรีแชมป์เอเชียนะคะ ข้างๆกล้วยก็คือโค้ชชินนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ต้องบอกเลยนะคะว่าวันนี้ได้อยู่ใกล้ชิดกับโค้ชที่มีมากประสบการณ์อ่าเราจะได้พูดคุยเกี่ยวกับไอซ์สเก็ตกันโอเคโค้ชชินขาอันดับแรกต้องแบบถามก่อนที่บอกว่าดีกรีแชมป์เอเชียนี้คือไปแข่งขันอะไรคะ
โอเค ก็จะมีรายการสเก็ตเอเชียนะคะ เขาจะจัดทุกปีตามประเทศหัวประเทศต่างๆในเอเชีย
อืม
แล้วก็เคยแข่งเป็น Thailand National ค่ะ กับ Asian Trophy ตามประเทศต่างๆเหมือนกัน
อ่าก็คือได้เหรียญทองอะไรอย่างงี้กลับมา
ก็ได้เหรียญทองกลับมาใช่ค่ะ
โอ้ตายแล้วถ้างี้ฝากเนื้อฝากตัวได้แน่นอน
รับรองค่ะเก่งแน่
<laughs> รับรอง เอาอย่างนี้ดีกว่าสำหรับใครที่แบบอุ๊ยได้ยินแบบนี้แล้วอยากมาเรียนกับโค้ชชินจังเลยเนี่ยโค้ชชินสอนไอซ์สเก็ตนะคะสำหรับมือใหม่ด้วยไหม
ด้วยค่ะ มีรับสอนตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ประมาณสามขวบอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เริ่มมาเล่นกันละ อันนี้ก็จะสอนตั้งแต่พื้นฐานขึ้นมาเลย
ไม่มีพื้นฐานเนี่ยเราจะต้องเริ่มเรียนจากอะไรบ้างคะ
สำหรับแรกนะคะ การลงไปเล่นสเก็ตเราจะต้องทรงตัวให้ได้ก่อน พอทรงตัวได้ปุ๊บ เราก็จะเริ่มทำท่าที่ยากขึ้นยากขึ้นต่อเนื่องกันไปนะคะ
อือหือซึ่งการเรียนเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลาประมาณนานแค่ไหนถึงกว่าเราจะเริ่มแบบทรงตัวได้
ก็จริงๆแล้วชั่วโมงสองชั่วโมงอะค่ะ คิดว่าน่าจะทรงตัวกันได้แหละ
แล้วถ้าเริ่มวิ่งล่ะ
ถ้าเริ่มวิ่งจริงๆถ้าเรารู้สึกสบายที่ในการเดินบนพื้นน้ำแข็งแล้วปุ๊บ เราก็สามารถเร่ง speed ได้เลย ถ้าเรารู้สึกว่าเราพร้อมแล้ว เราก็ไปได้เลยค่ะ เราก็จะมีอะเราก็จะดูอย่างโค้ชชินนะคะ ก็จะดูคอยรักษาความปลอดภัยให้กับนักเรียนที่กำลังเรียนอยู่ค่ะ
ทีนี้อยากรู้ค่ะสำหรับมือใหม่ยังไงใครก็กลัวเล่นไปแล้วกลัวล้มกลัวนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมีมาตรมาตรการความปลอดภัยอย่างไรบ้าง
อืม อืม อ่าสำหรับมาตรการความปลอดภัยนะคะ ที่ลานเขาก็จะมี rink guard ค่ะ ที่คอยดูแลความปลอดภัยกับผู้เล่นที่ลงมาเล่น แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ
ค่ะ
เรามีอุปกรณ์เสริม มี helmet มีสนับศอกสนับเข่าให้ให้ยืมนะคะ
อ่า
แล้วก็อีกอันนึงถ้าจะอยากได้ความสบายใจ
ค่ะ
กับสำหรับบุตรหลานที่ท่านจะเอามาเล่นอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเราแนะนำให้ให้เรียนค่ะ
อ่า
ใช่ ถ้าเรียนอย่างเงี้ยค่ะ มันจะมีทั้ง private class แล้วก็ group class อย่าง private class เนี่ยจะเป็นการเรียนแบบหนึ่งต่อหนึ่ง เพราะฉะนั้นคนที่มาเรียนนะคะ ก็จะมีโค้ชที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในการดูแล ความปลอดภัยก็จะ
ก็คือประกบเลย
ใช่จะจะได้การประกบเลยถูกต้องค่ะกับมี
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม
group class เหมือนกัน group class เนี่ยก็จะสามารถสอนพื้นฐานให้คุณเดินได้ คุณดูแลตัวเองได้ในลานล้มแล้วลุกขึ้นยังไง ล้มยังไงให้ไม่บาดเจ็บ
และสำหรับบางคนที่รู้สึกว่าไม่ได้อยากเล่นไอซ์สเก็ตอยากไปเล่นไอซ์ hoggy สามารถข้ามไปเล่นไอซ์ hoggy ได้เลยไหมหรือว่าต้องยังไงก็ต้องเล่นพื้นฐานของการเล่นไอซ์สเก็ตให้ได้ก่อน
พื้นฐานของไอซ์สเก็ตอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็น figure หรือทางฝั่ง hoggy ค่ะ จริง ๆ แล้วพื้นฐานคืออันเดียวกัน คือคุณต้องสามารถเดินได้ก่อน วิ่งได้ก่อน balance ตัวเอง แล้วพอคุณได้พื้นฐานปุ๊บคุณถึงจะสามารถคุณถึงจะสามารถไปฝึกทาง hoggy ได้นะ คุณสามารถใช้ไม้หรือว่าถ้าคุณอยากไปทาง figure คุณจะอยากหมุนตัว อยากกระโดดหมุนอย่างเงี้ยค่ะ เราค่อยแยก
อ่า
แต่ก่อนอื่นแล้วอะค่ะ อยากแนะนำให้อันดับแรกเลยอะค่ะ ให้คุณสเก็ตได้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปเลือกทีหลังเอาว่าเราชอบแบบไหน
อ่าฮะ โอเคเพราะฉะนั้นก็เลือกกันได้เลยนะคะฟังขนาดนี้แล้วก็รู้สึกว่าเออก็อยากลงไปเล่นแล้วเพราะว่าอากาศเมืองเรามันร้อนเหลือเกินอยากเข้าไปเจอกับความเย็นๆแล้วนะคะถ้ายังไงนะคะเดี๋ยวเรามาติดตามกันว่าครั้งต่อไปเนี่ยกล้วยเล่นแล้วจะเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ต้องขอบคุณโค้ชชินมากเลยที่มาให้ข้อมูลกับกล้วยนะคะแล้วก็ให้ข้อมูลกับคุณผู้ชมด้วยเช่นเดียวกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ส่วนตอนนี้พักกันสักครู่นึงค่ะช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ Motor Stand ค่ะ